พลอย พลอย พลอยเปิดประตูให้หน่อยพลอย พลอย
พลอย อย่าทำลูก พลอย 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 พลอย
น้อง พลอยน้องพลอย พลอยทำไมมาแบบนี้อะพลอย พลอย พลอย พลอย
เป็นไงบ้างน้อง
พลอย พลอย เป็นไงบ้างพลอย
คุณจะทำแบบนี้เลยนะ คุณ อย่าเลยนะคุณ เป็นไงบ้างน้อง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
น้อง แล้วเพื่อนน้องอีกคนนึงอะ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ นี่อันนี้ ว้า
เฮ้ยดูอะไรวะ
ต้องถนอมหน่อย โอ้ยเฮ้ยอย่าเดี๋ยวกูถือเองโอเคนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย คลิปนี้น่าเหมือนจอยเลยว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย อะไรของมึงวะ มึงเอาคลิปผีมาหลอกให้กูตกใจอีกแล้ว
ผีอะไรมึงวะ
ก็กูดูอยู่แล้วผีก็โผล่มาเนี่ย
ผีที่ไหนกูเห็นเป็นคลิปธรรมดาเนี่ย
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้